เบิ่งอีสานกลับมาพบพี่พ้อน้องอีกคือเก่าครับ บริบทชุมชนพร้อมเรื่องเล่าความเป็นมาของพื้นที่ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องท่านผู้ชมที่ได้เสียสละเวลาเข้ามากดเบิ่งกดชม พร้อมด้วยกำลังแรงใจให้คำแนะนำต่างๆนะครับ ใบบุญ ชาแนลก็สิได้นำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นตามสติกำลังความสามารถนั่นแหละครับ ก็ฝากพี่ฝากน้อง ฝากท่านผู้ชมครับ หากว่าสิ่งที่นำเสนอพอมีประโยชน์แก่การศึกษาสืบค้นอยู่บ้าง ก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมนี่ซอยกดไลค์กดแชร์ ซอยเผยแพร่ข้อมูลให้แน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ตอนนี้ใบบุญ ชาแนลขออนุญาตหยิบยกเอาเรื่องราวความเป็นมาของพี่น้องชาวบ้านศิลา จังหวัดขอนแก่น มาเว้ามาเล่าสู่ท่านผู้ชมครับ สำหรับบ้านศิลาแต่ก่อนกะเป็นหมู่บ้านใหญ่ครับ บ่ทันมีความเจริญคักปานนี้ ชุมชนหม่องนี้ตั้งอยู่ทางด้านตะเวนออกเฉียงเหนือของตัวเมืองขอนแก่น แต่ก่อนกะถนนหนทางกะเป็นถนนลูกรัง เป็นชุมชนเวิ้งบริเวณที่มีเส้นทางลูกรังหรือว่าเส้นทาง รพช. เชื่อมต่อไปทางพุ้นล่ะครับ อำเภอน้ำพอง เรียกว่าบ่ได้อยู่บนถนนสายหลัก คือชุมชนใหญ่หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนในปัจจุบันนี่ครับ ผู้คนทั่วไปยุคนั้นสมัยนั้น เมื่อเอ่ยถึงบ้านศิลา ก็สิมีคำต่อท้ายว่าโกทา ให้ได้ยินอยู่จนชินหูครับ คือบ้านศิลาโกทา ปัจจุบันนี้บ้านศิลาได้ยกระดับขึ้นมาเป็นเทศบาลเมืองแล้วครับพี่น้อง แทบบ่มีช่วงว่างเว้นรอยต่อระหว่างหมู่บ้าน มีตั้งแต่ตึกรามบ้านช่องห้องแถวยาวรัดฟาดอาดลาดไปพุ่นล่ะครับ สุดลูกหูลูกตา จากอดีตความเป็นมาสถานที่ตั้งเดิม ของบ้านศิลานี่ครับ เพิ่นว่าเป็น พื้นที่ป่า เต็มไปด้วยไม้ใหญ่นานาชนิดล่ะครับบ่ว่าสิเป็นต้นจิกต้นหั่งต้นสะแบงต้นแดง หรือว่ามากมายหลายหลากของพันธุ์ไม้ล่ะครับ แล้วก็ยังมีสัตว์ป่านานาชนิดบ่ว่าสิเป็นเสือ หมูป่าหมาจอก แล้วก็สัตว์อื่นๆอีกมากหลาย เพิ่นว่าได้มีผู้มาเห็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์หม่องนี้ล่ะครับ ซึ่งผู้ที่เพิ่นมาเห็นพื้นที่ในครั้งแรกเทื่อแรก เพิ่นก็มีภูมิลำเนาอยู่ทางบ้านพลับพุ่นล่ะครับ เรียกว่าเป็นบุคคลสำคัญในท้องถิ่นยุคนั้นสมัยนั้น เพิ่นก็ยังมีช้างเลี้ยงไว้ครอบครองในครอบครัว เพิ่นก็จั่งได้ ชักชวนกัน มาสร้างที่พักเลี้ยงช้างอยู่แถวบริเวณหม่องนี้ กลุ่มคนที่ว่านะครับที่กล่าวถึงอยู่นี่ผู้เป็นหัวหน้าชื่อว่า พ่อใหญ่พันเมือง เพิ่นมีช้างอยู่สองเสือก แล้วก็พ่อใหญ่วงเสนา เพิ่นมีช้างอยู่เสือกหนึ่ง หลวงบริพาทก็มีช้างอยู่เชือกหนึ่ง พ่อพรหมสารเพิ่นก็มีช้างอยู่อีกเชือกหนึ่ง ในกลุ่มนี้ก็ยังมีพ่อพรหมโคตรแล้วก็หลวงเทพครับ เพิ่นได้พากันมาตั้งที่พักอยู่ตีนดงก่อน เพราะว่าในยุคสมัยโบราณนะครับ การที่สิเข้าไป ตั้งที่พัก หรือเพิงอาศัยในป่าเลยนั่นก็สิเป็นการลำบากในการบุกล้างถางพง แล้วอีกอย่างหนึ่ง โบราณเพิ่นก็ถือการที่สิเข้าไปอยู่ในป่าสร้างบ้านสร้างเรือน อยู่กลางดงกลางดอนนั่น สิต้องมาปลูกที่อยู่อาศัยอยู่ตีนดงก่อนให้ครบ3 ปีว่าซั่น เพิ่นก็จั่งได้ พากัน มาปลูกบ้านปลูกเรือนหรือว่าปลูกเพิงพักอยู่ ตีนดงครับในช่วงแรกๆ จากนั้นต่อมาครับในปีพุทธศักราช 2421 ซึ่งตรงกับ สมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เพิ่นก็ได้ตั้งบ้านขึ้นครั้งแรก โดยมีเฒ่าพ่อพันเมืองเป็นผู้นำผู้พาได้ เฮ็ดบ้านสร้างเรือนขึ้นอยู่บริเวณต้นขามใหญ่ในตอนนั้นก็ มีอยู่6ครัวเรือนนำกันครับก็มีครัว ของพ่อพันเมือง ครัวของหลวงบริพาทครัวของหลวงเทพ ของพ่อพรหมสารของพ่อพรหมโคตรพ่ออินทจักร ซึ่งเพิ่นก็ ยกให้พ่อพันเมืองนี่ครับเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2434 พ่อพรมสารเพิ่นได้เข้าไปบุกร่างถางพง กลางโนน ซึ่งเป็นที่ตั้งบ้านโนนศิลาในปัจจุบันนี่แหละครับ ครั้งแรกเพิ่นก็เข้าไปปลูกมันแจว พอ ปีพ.ศ. 2435 พ่อพรมสารกับพ่อพรมโคตรเพิ่นก็จังได้ ย้ายบ้าน จากตีนดงนี่ครับเข้าไปอยู่กลางโนน แล้วก็ให้ชื่อบ้านว่าบ้านศิลา ซึ่งเพิ่นเอามาจากชื่อของห้วยศิลา แต่ก่อนห้วยศิลาหม่องนี้ก็บ่ได้ชื่อว่าห้วยศิลาดอกครับ เพิ่นว่ามีเสือตัวหนึ่งกระโดดข้ามห้วย แต่โดดบ่ม่มบ่หวิด ขาเลยไปคาอยู่กับหากไม้ดิ้นจั่งใดก็บ่หลุด ชาวบ้าน เกรงกลัวสิมีอันตรายก็จั่งได้เอาปืนมายิงจนเสือนี่ตาย แล้วก็เอิ้นห้วยหม่องนี้ว่า ห้วยขาล่า จนกระทั่งเพี้ยน มาเป็นห้วยศิลาจนทุกมื้อนี้ สำหรับพ่อพันเมือง นะครับเดิมนั่นเพิ่นมียศตำแหน่งเป็นถึงเพียพันเมือง ในสมัยนั้นพ่อพันเมืองกับ พวกนะครับเพิ่นกะมีความคิดว่าสิ สร้างวัดขึ้นทางด้านทิศตะวันออกของหมู่บ้านเพื่อ เป็นที่บำเพ็ญกุศลเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ในปีพุทธศักราช 2435 ก็จังได้สร้างวัดขึ้นปรากฏว่าวัดที่สร้างขึ้นนี้ตั้งอยู่ได้ประมาณ10 ปีเศษเท่านั้น ปีพ.ศ. 2435 ถึง 2450 พอพันเมืองเพิ่นก็ได้ถึงแก่กรรมลง ผู้นำคนใหม่กับพี่น้องชาวบ้านเห็นว่าที่เดิมนี่บ่เหมาะกับการตั้งวัดตั้งว่า ควรที่สิย้ายไปอยู่ทางด้านทิศใต้ของหมู่บ้านจัง ได้มีความเห็นพ้องต้องกันย้ายวัดนะครับมาสร้างใหม่อยู่ฝั่งด้านทิศใต้ของหมู่บ้านแล้วก็ให้ชื่อวัดนี่ว่าวัดโพธิ์ศรี เมื่อปีพุทธศักราช 2450 ในช่วงปีพุทธศักราช 2490 บ้านศิลากะได้ อยู่ในเขตการปกครองของ ตำบลพลับครับและกันในปีเดียวกันนั่นเองเพิ่นก็ได้มีการ แยกมาตั้งเป็นตำบลศิลาโดยมีพ่อกันนามลาบุตรครับเป็นกำนันตำบลศิลาคนแรก จากนั้นก็ได้มีการพัฒนาหมู่บ้านบ่ว่าสิเป็นด้านต่างๆอย่างเช่นปีพ.ศ. 2496 ก็ได้สร้างโรงเรียนในหมู่บ้านศิลา สำเร็จลงหนึ่งหลัง เรียกว่าเป็นโรงเรียนที่เป็นเอกเทศถาวรแยกตัวออกมาจากวัด นะครับเพราะว่าสมัยก่อนนั้น โรงเรียน การศึกษาการเรียนรู้ของพี่ของน้องชาวอีสานเฮาแต่ยุคเก่าๆครับก็สิอาศัยศาลาวัดเป็นสถานที่เรียนหนังสือ จากนั้นพอกำนันกันเนี่ยครับเพิ่นก็ได้นำพานะครับสร้างสาธารณูปโภคหลายๆอย่างครับให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านศิลาแห่งนี้ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับของผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับสำหรับตอนนี้บ้านศิลาถูกยกขึ้นเป็นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นระดับเทศบาลเมืองแล้วครับตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่น มีเขตปกครองครอบคลุม28หมู่บ้านนำกันครับตั้งอยู่ห่างจากเมืองขอนแก่นนี่ประมาณ7กิโลเมตร ซึ่งในยุคปัจจุบันนี่ก็ มีถนนซุปเปอร์ไฮเวย์พาดผ่านช่วงระหว่างบ้านหนองไผ่ไปหนองกุงแล้วก็มีถนนสาย บายพาสรอบเมือง นะครับตัดพาดผ่าน ระหว่างบ้านดงพองบ้านดอนย่างบ้านหนองหิน บ้านศิลาบ้านเตานอ มีอาณาเขตพื้นที่ทั้งหมดครอบคลุม 45,312.50 ไร่ หรือประมาณ 72.5 ตารางกิโลเมตรครับ ฝั่งด้านทิศเหนือก็ติดกับเขตเทศบาล ตำบลสำล้าน ฝั่งด้านทิศตะวันออกก็ติดกับ เขตเทศบาลหนองตูมแล้วก็พื้นที่ของตำบลโคกศรี ฝั่งด้านทิศใต้ก็ติดกับเขตเทศบาลตำบลบึงเนียมแล้วก็เทศบาลนครขอนแก่น ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับเขตเทศบาลตำบลบ้านเป็ด แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลแดงใหญ่แล้วก็พื้นที่ของตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองขอนแก่นครับ นี่คือบริบทชุมชนบริบทเมืองนะครับของ บ้านศิลา นะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี่ครับได้หยิบยก มาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องให้ได้ รับรู้รับทราบกันแล้วกะสิได้อำลาละครับไปพบไปพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ